สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านค่ะ จะเจอกันอีกแล้วนะคะ กับน้ำหนึ่งเพชรยนต์รถกระบะมือสองคัดเกรด ก่อนอื่นเลยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe คุณจะได้ไม่พลาดรถกระบะสวยๆที่น้ำหนึ่งนำมาแนะนำให้ทุกท่านได้รับชมกันค่ะ คลิปนี้น้ำหนึ่งจะพามารับชมค่ะกับ Toyota Hilux Revo ตัวนี้เป็นตัว 2.4 Entry Z Edition ปี 2021 นะคะ เป็นตัวกระบะตัวเตี้ยนะคะ ตัวนี้เป็นเกียร์ธรรมดา ปี 2021 ค่ะ เลขไมล์อยู่เพียงแค่ 56,000 โลเท่านั้น คันนี้คือรถแรกเข้าและเข้ามาวันนี้ เข้ามาปุ๊บน้ำหนึ่งนำมารีวิวให้ได้รับชมกันปั๊บ พี่จ๋าน้ำหนึ่งอยากพามารับชมในส่วนของรถเข้าใหม่ สภาพดิบๆ สภาพรถแรกเข้าแบบนี้ รถทุกคันที่เอาเข้ามาเราคัดเกรดสภาพสวย คัดเกรดมาค่ะพี่จ๋ารถเนี่ยคือที่อยากให้ดูสภาพดิบๆสภาพแบบว่าแรกเข้ามาเนี่ยเป็นยังไง เนื่องจากว่ารถน่ะที่เราเอาเข้ามาหรือว่าทุกเต็นท์ทุกที่เอาเข้ามาเนี่ยเขาสามารถแต่ง built-in ทำตัวรถยังไงก็ได้ให้สวยถูกต้องไหมแต่รถที่เข้ามาเนี่ยมันเป็นยังไงล่ะ เพราะว่าเราเอามาแต่งให้มันสวยได้ถูกต้องไหมนี่ค่ะให้ดู อันนี้คือสภาพรถแรกเข้ารถเข้าใหม่มาจริงๆ ออกห้างป้ายแดงอยู่ที่ประมาณ 619,000 คันนี้นะคะเหลือเพียงแค่ 399,000 ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ 7,300 นะผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ 7,300 พี่จ๋าดูร่องรอย อาจจะมีบ้างเล็กน้อย แต่ไม่มีชนหนักถึงโครงสร้างตัวรถ ไม่มีชนหนักถึงคานด้านหน้า หรือว่าโครงสร้างสภาพตัวรถเลย ส่วนแครี่บอยค่ะ จะถอดออกก็ได้ หรือจะใส่ไปก็ได้ค่ะ เรามีการถอดออกให้คันนี้ 399,000 ผ่อนเริ่มต้นอยู่เพียงแค่ 7,300 เท่านั้นออกห้างป้ายแดง 619,000 นะ ก็ประหยัดไปค่อนข้างเยอะค่ะ 200,000 ได้เลยนะ ใครสนใจพี่จ๋าเดี๋ยวน้ำหนึ่งจะพารับชมรอบๆคันมาเริ่มจากด้านหน้ากันก่อน คันนี้นะคะได้ไฟหน้าเป็นไฟฮาโลเจนนะคะ นี่ เป็นไส้ไฟฮาโลเจนค่ะ ไฟยังสวยใสอยู่เลยเห็นไหมไมล์56,000 โล คันนี้ไม่ได้มีไฟตัดหมอกมาให้ใครที่มองหารถเอาไว้ใช้งาน คันนี้เป็นรถปลดระวางจากหน่วยงาน ส่วนกระจังหน้าด้านหน้าค่ะ เป็นโฉมหน้าเขาเรียกว่าอะไรถ้าเป็นแบบฉายานะ เคยดูนี่ไหมที่คนไทยชอบตั้งฉายาใช่ไหม ตัวนี้จะเป็นหน้าหมูป่า พี่จ๋ากระจังหน้าได้เป็นสีดำโลโก้อยู่ตรงกลางชัดเจน แล้วก็ขอบๆจะเป็นโครเมียมค่ะ ป้ายทะเบียน3ทพุเท่าทพุเท่า7245 ได้ป้ายทะเบียนนี้ไปนะคะ ดูใกล้ๆสักนิดหนึ่งให้ดูใกล้ๆ รอยหินกระเด็นกระดอนเล็กน้อยค่ะ พี่จ๋าคันนี้ยังไม่ได้เก็บงาน ยังไม่ได้ปรับสภาพเป็นรถเพิ่งเข้าใหม่มาวันนี้เลยนะคะ ได้เป็นสีขาวมาสันเดิมค่ะนี่ สันเหลี่ยมคมเดิม ตรงฝากระโปรงนะคะ ส่วนด้านข้างค่ะ นี่นะคะ สภาพสวยเดิมเลยเดี๋ยวเก็บงานปรับสภาพหล่อแล้ว เดี๋ยวน้ำหนึ่งนำมารีวิวให้ได้รับชมกันอีกรอบนึงด้วย ในส่วนของแม็กค่ะได้เป็นแม็ก6รูนะคะซีรีส์ยางคันนี้นะคะก็อยู่ที่ตัวเนี้ยอันเนี้ยคือยางกู๊ดเยียร์นะที่ติดมากับรถตรงเนี้ยคือยางกู๊ดเยียร์นี่ซีรีส์ยางอยู่ที่ 215/65 R16 แม็กขอบ 16 นิ้วนะคะในส่วนของปียางนะเดี๋ยวน้ำหนึ่งดูให้เพราะว่าคันเนี้ยเพิ่งเข้ามาเลยนะเพิ่งเข้ามา ปียางน่าจะเป็นยางปีเดียวกับตัวอ๋อยางปี 24 พี่จ๋าสัปดาห์ที่ 43 24 ยางนะคะก็ ปี 2024 นะคะกระจกมองข้างได้เป็นสีดำนี่อันนี้คือกระจกมองข้างที่เพิ่งเข้ามานะยังไม่ได้เก็บงานนะคะมาพร้อมไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้าง ตรงนี้ก็มีตาสัญลักษณ์คำว่าไฮลักซ์ที่เปิดด้านนอกค่ะเป็นพลาสติกสีดำนะคะกระจกด้านข้างกระจกเดิมนะคะ แล้วก็ ภาษีพรบเรามีการต่อให้เสารับสัญญาณด้านหน้าค่ะ มาเปิดดูด้านในกัน คันนี้นะคะ ได้เป็นเบาะผ้านะ เบาะผ้าถุงลมนิรภัย3ใบพวงมาลัย1ใต้ขาเข่า1แล้วก็ตรงนี้อีก1นะคะ3ใบคอนโซลด้านหน้า ได้เป็นสีดำนะคะ เป็นเกียร์ธรรมดาหรือเกียร์แมนนวลนั่นเองค่ะนี่ มีช่องใส่แก้วน้ำ1ช่องนะตรงนี้เป็นพรมเนาะด้านข้างตัวน็อตต่างๆค่ะการันตีสภาพเดิมเลยพี่ขาแผงประตูสีดำแล้วก็ตรงนี้ จะเป็นผ้ามีช่องใส่แก้วน้ำให้1ช่องนะคะ นี่ค่ะ ไฟนะคะมีตรงกลางแล้วก็ด้านหน้าค่ะตัวนี้นะคะจะเป็นตัว Smart Cab ก็คือแคปเปิดได้ เป็นแคปเปิดได้ค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ตัวน็อตต่างๆนะคะ สนใจก็ทักเข้ามาได้เลย 0961984963 ค่ะพี่จ๋าอ่ะเดี๋ยวพาไปดู ด้านหลังกันบ้างค่ะ ตรงนี้นะคะนี่ให้ดู ด้านข้างรอยต่อนะคะกับตัวท้ายกระบะนะคะและในส่วนของ แม็กด้านหลังค่ะนะเป็นด้านหน้าเป็นดิสด้านหลังเป็นดัมนะคะแม็ก5รูนะคะเดี๋ยวตรงนี้แล้วก็ในส่วนของแม็กเนี่ยเรามีการเก็บงานปรับสภาพให้ นี่ค่ะ สนใจก็ทักเข้ามาได้เลย 0961984963 นี่ค่ะมียางอะไหล่อยู่ด้านหลัง มาพร้อมกับ Carry Boy นะคะด้านท้าย ไฟเบรกดวงที่3ค่ะนะที่เปิดตรงนี้นะคะ ก็จะได้เป็นสีดำนะคะพลาสติกสีดำตาโตโยต้านะคะรีโวไฮลักซ์ แล้วก็ปกติแล้วนะคะถ้าเป็นตัวเตี้ยเนี่ยจะไม่ได้มีกันชนท้ายมาให้อันนี้เขาติด กันชนท้ายมาให้นะคะเอาก้มต่ำดูสักนิดหนึ่งนี่ค่ะ ช่วงล่างนะคะ สนใจทักมาได้เลย 0961984963 ด้านข้างค่ะ Z Edition นี่ด้านหน้าดิสเบรกด้านหลังดรัมเบรกนะคะ มาดูภายในกัน พวงมาลัยนะคะ 4 ก้าน กุญแจบิดไขสตาร์ท เลขไมล์ 56,442 กิโล คอนโซลด้านหน้า เดี๋ยวคันนี้ปรับสภาพเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวน้ำหนึ่งนำมารีวิวให้อีกนะคะ ได้รับชมมันอีกทีนึง เพราะว่าคันนี้คือรถที่แรกเข้ารถยังไม่ได้เก็บสภาพปรับสภาพเลยพามารับชมแบบดิบๆดิบๆเลยนะ ให้ดูโครงสร้างค่ะ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำ หากนำรถออกไปเจอหลักฐานมีการตัดต่อตัดแต่งเปลี่ยนตัวเครื่องตัวถังนำหลักฐานมาได้เลย เรายินดีรับซื้อคืนเต็มจำนวน อันนี้พามาให้รับชมนะคะ รถที่สภาพเข้าใหม่ว่ามาเป็นแบบนี้ พี่จ๋าเวลาเขาเก็บงานปรับสภาพเนี่ย ต่อให้รถพังยับเยินขนาดไหน เขา built-in เขาเก็บงาน เรามาเห็นอีกทีหนึ่งคือสวยแล้ว เราไม่รู้ว่าเป็นยังไงบ้าง แต่อันเนี้ยน้ำหนึ่งแบบรีวิวแบบจริงใจให้เห็นเลยว่าสภาพรถที่เข้ามาเป็นแบบไหน แทบไม่ต้องทำอะไรเลย บางทีแค่ล้างขัดสีทำความสะอาดตรวจเช็คช่วงล่าง ดูอุปกรณ์ภายในนิดเดียว วางจำหน่ายได้เลย วางขายได้เลยนะคะ สภาพตัวรถก็คือสภาพแบบเราคัดเกรดมาเรียบร้อยแล้ว แล้วก็หากนำรถออกไปเจอหลักฐานมีการตัดต่อตัดแต่งเปลี่ยนตัวเครื่องตัวถังพี่ขานำหลักฐานมาได้เลย เรายินดีรับซื้อคืนเต็มจำนวนนะคะ ก็คือทั้งหมดที่น้ำหนึ่งพูดไปเนี่ยคือไม่ได้พูดปากเปล่า เรามีในส่วนของเป็นลายลักษณ์อักษรเวลาออกใบมัดจำนะคะ เวลาออกใบมัดจำอ่ะ เหยียบคลัตช์ก่อนสตาร์ทนี่ค่ะ เลขไมล์มีหน้าจอให้ พี่จ๋ามีหน้าจอให้นะคะ เดี๋ยวไปดูห้องเครื่องด้านหน้ากันอ่ะเดี๋ยวไปดูห้องเครื่องด้านหน้ากันพี่จ๋าก่อนดูห้องเครื่องด้านหน้าอ่ะเนี่ยให้ดูในส่วนของหน้าจอนะคะก็จะมีอ่ะกดภาษาไทยเป็นแบบทัชสกรีนด้วยนะคะ นี่เขาก็จะมีข้อมูลคำเตือนต่างๆนะคะดำเนินการต่อ อันนี้คือหน้าจอนะคะ ก็รองรับนะคะ FM AM นะคะ มีเชื่อมต่อบลูทูธนะคะ iPod ด้วยนี่บลูทูธ USB วิทยุนะคะเดี๋ยวไปดูห้องเครื่องด้านหน้ากัน สนใจก็ทักเข้ามาได้เลย 0961984963 มาค่ะ ไปดู นี่ค่ะ มาดูฝากระโปรงด้านหน้าสนใจก็คือทักเข้ามาได้เลย มาค่ะ คันนี้นะคะพี่จ๋าอ่ะ มาดูฝากระโปรง แผ่นกันความร้อนใต้ฝากระโปรงก็ยังคงสภาพสวยอยู่ แต่ว่าก็เคลอะเป็นธรรมดา เพราะว่าเรายังไม่ได้เก็บงานปรับสภาพ สติกเกอร์ข้อควรระวังค่ะ อยู่ครบชัดเจนนะคะ นี่นะ แล้วก็ให้ดูพวกตัวน็อตรอยเมคอัพต่างๆ นี่ค่ะ ตัวน็อตนะคะ นี่ เบ้าโช้คก่อนปล่อยเราจะเช็คในส่วนของแบตเตอรี่ แผ่นเพจอยู่ตรงนี้นะคะ ก่อนปล่อยเช็คในส่วนของแบตเตอรี่ดูในเรื่องของน้ำมันเครื่องให้นะคะ 150 แรงม้าค่ะ เพราะว่า เป็นในส่วนของ 2.4 นะคะ เป็นตัว entry พี่ขาคานด้านหน้าไม่มีชนหนัก คือเวลาเฉี่ยวชนด้านนอก ไม่มีชนหนักมาถึงคานด้านหน้า ลูกศรอยู่ครบเห็นไหม นี่ค่ะ สนใจก็ทักเข้ามาได้เลย ตัวน็อตต่างๆ การันตีสภาพเดิมนะคะ ไม่มีพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำ รถสวยสภาพสมบูรณ์นะ กับ Toyota Hilux Revo นะคะ เป็นตัว 2.4 นะคะ เป็นตัว Entry ปี 2021 ไมล์ 56,000 โล ออกห้างป้ายแดง 619,000 ประมาณนี้นะคะ คันนี้เหลือเพียงแค่ 399,000 ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ 7,300 จัดยอดเต็มดันฟรีดาวน์ได้ สนใจยังไงก็ทักมาได้เลยนะ เดี๋ยวน้ำหนึ่งจะ รถเข้าใหม่เนาะ แต่ว่าถ้าแบบปรับสภาพเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวน้ำหนึ่งนำมารีวิวให้ได้รับชมกันอีกรอบหนึ่งด้วยนะคะ สนใจก็ทักเข้ามาได้เลย มีบริการจัดไฟแนนซ์ถึงหน้าบ้าน มีบริการส่งรถสไลด์ค่ะ พี่ๆค่ะ สนใจก็ทักเข้ามา คลิปนี้น้ำหนึ่งขอตัวลาไปก่อน จะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ